โอ้โห
เอาอีหยังนะอีหยังนะ มิ้มครับพี่น้องมิ้มมิ้มมิ้ม มิ้มครับ เอามิ้มตะเขาหมดนี่ ครับจัดไปเลยครับ สวัสดีครับว่างในเห็นห้างมิ้มแล้วครับเดี๋ยวที่พามาเอามิ้ม ก่อนอื่นเขาก็เตรียมอุปกรณ์ครับ เฮ็ดจังใดก็ได้เฮ็ดจังใดก็ได้ให้มันมีควันนะครับ เอาหญ้าแห้งไว้ข้างในเอาหญ้าเปียกไว้ข้างนอกนะครับ เห็นป่ะห้างมิ้ม เดี๋ยวสิหาวิธีการใส่กันนะครับ เริ่มจากอูดก่อนครับอูดก่อนพี่น้อง ตามมาเลยครับ มาลุยครับ เริ่มแรกก็ต้องเอาควันอูดมันก่อนนะครับให้มันเมาครับ แต่ตอนแรกคนที่เมานั่นนี่ อ่ะขึ้นไปลุยครับ ตัดฮอดวะเนี่ย คือที่พอตกก็เตี๋ยว
โอ้ โห ตกแล้วครับ
มาครับมา เอา หาแล้ว
ปั๊บ
มาแล้วครับพี่น้อง ประสบความสำเร็จอีกแล้วครับ น้ำผึ้งครับน้ำผึ้งมิ้มมิ้ม เดี๋ยวเราไปลองซิมเบิ่งว่ามันแซ่บส่ำใดครับเดี๋ยวเจอกันครับ